สวัสดีครับอยู่กับช่องน้อง phupha channel ครับผม น้อง phupha สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
นี่พามาเมืองรถแมคโคร อยู่กับเจ้า KOBELCO SK สองร้อยเหมือนเดิมครับ ครับบังลาบังลาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ใส่น้องผู้ลิศสวัสดีครับเร็วน้องผู้ลิศ สวัสดีครับน้อง phupha สวัสดีครับเร็ว
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับดูไหน สวัสดีครับรถแมคโคร
คุณบังลาเบิ้งเบิ้งเบิ้งขุดเห็นบ่ขุด รถแมคโครขับเร็ว บังลาขับเป็นบ่ ฮะ ขับเป็นบ่ ผมได้สอบถามไปเจ้าของรถแล้วนะครับคันนี้ประมาณล้านสี่นะครับ ผมซื้อเงินสดมานะครับ <laughs> เงินทันนั้นหมดไปประมาณสองล้าน <laughs> บังลาไหมบังลาไหมอย่ามากดที่หัวเออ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  <laughs> ไปเบิ้งไปเบิ้งใกล้ไปเบิ้งใกล้ไป
ไปทางนี้ก็ได้
ขับไปทางนี้ก็ได้เลย ย่างไปใช้น้อง phupha มาเบิ้งพี่เร็ว ครับ ผู้พาไม่ได้เอารถไปโค้มาสิ น้อง phupha ใส่น้องผู้ริดไปใช้ น้องผู้ริดน้องผู้ริด ของลายจะไปโยนลงชาบนเด้อ เอาหลานมาเข่าโฮมเร็ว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  แดดแดดมาเข่าโฮมเร็ว งานขุดลอกนาดินตัวเนี่ย
โตปะ ปะ ปะปะ ปะปะ ปะ
ผู้ผาจะเห็นน้องผู้ผา ผู้ผา เนี่ย จะเห็นน้องเห็นน้องลา น้องสิเบื้องรถอ่ะ ลาสิขับรถตี ลาขับไม่โค้ตี
เอาเปิดมา
ครับ ลาเบื้องเห็นว่าน่ะเห็นว่าท้ายท้ายรถแมคโครอยู่ลง YouTube ซะก่อน
เรียน
ลาเห็นว่าเห็นว่าเนี่ยนี่นะเห็นว่าน่ะ อันนี้เห็นรถแมคโครว่าอยู่ใน YouTube เลยเห็นว่าได้ชอบกันเลย เออนั่นแหละ โอ้เครื่องมีโหลดหน่อยหนึ่งว่ะ เวลาขุดเลย
มันก็ตัวปะ
ครับ
มันก็ตัว
ครับ
มันก็ ตัว
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ท่านมาคำชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกด subscribe สวัสดีครับน้อง phupha บ๊ายบายบ๊ายบายพี่แม่ บ๊ายบายใช้กล้องพี่แม่หันหน้ามาหาพี่พ่อเร็วๆ
เจ๊กู เจ๊
<laughs>
บ้าน